มีทางบ้านถามมาว่า ทำไมการจะบวชถึงต้องมีมารมาผจญ และควรรับมืออย่างไรดีครับ ถ้าสังเกตเราจะพบอย่างนี้ เวลาเราตั้งใจจะทำความดีปั๊บเนี่ย มันจะมีเหตุ มีอุปสรรคเล็กๆบ้าง ใหญ่ๆบ้างเนี่ยมาขวาง เขาถึงเรียกว่ามีมารผจญเนี่ย ยิ่งจะทำความดีแบบที่ว่าจะเกิดผลดีมากๆเท่าไหร่เนี่ย บางทีอุปสรรคมันใหญ่ๆไปตามส่วนนะ มันก็แปลกดีเหมือนกัน มาร 5 ฝูงเทวบุตรมารเขาก็ทำงานด้วยเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขคือว่า วางใจนิ่งๆเฉยๆ ไม่ไปหวั่นไหว ไม่สะดุ้งสะเทือน ไม่สะทกสะท้าน แล้วก็ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนั้น ยังคงเดินหน้าทำต่อไป ตามความตั้งใจดีที่มีมาแต่เดิม อุปสรรคมีก็หาทางคลี่คลายปัดเป่า แต่จะไม่ยอมให้เป็นตัวขวางความตั้งใจในการทำความดีของเรา ถ้าอย่างนี้ปั๊บเนี่ย อุปสรรคนั้นก็จะขวางเราไม่ได้ และเราเองก็จะสูงขึ้นดีขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง เจริญพร